สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและยุตต่างประเทศและก็บสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีดังฝั่งไทยเบิร์สุขุสุขคลน,นะมีเท่านี้นะเราส่งข้อความเข้ามานะบุพอใจแหงว่าคอยหันไปข้างทางฝั่งไทยว่ามีคนไทยดูทุกคนลาวนะว่าค่อยเป็นคนลาวหรือว่าคนไทยเป็นอย่างมาฟังคลิปคอยยามใดหันอ่าคอยบุกเคยเขาข้างประเทศลาวนะ่อยจะบอกให้ฟัง คนลาวและคนไทยมันก็นมีคือกันเบิดนะมีคนดีแล้วกนะ็มีคนบอดีนะมีคนหมักทางประเทศลาวแล้วก็มีคนบ่มหมักทางประเทศลาวคนลาวคือกันมีคนหมักทางประเทศไทยแล้วก็มีคนบ่มหมักทางประเทศไทยนะมันบ่ได้แตกต่างกันคนไทยนะถ้าเกิดว่าเฮาดีไปเขาก็ดีกลับได้ลนะคนไทยส่วนใหญ่เขาเอ,อเอื้อนคนลาวว่าบ้านพี่เมืองนอกนะ พอเบ้าจากกันบ่ต้องใส่ล่ามแปลว่าจากกันหุ้เรื่องคนหนึ่งที่เจ้าถามเขาว่าเป็นคนลาวบ่คว่าเป็นคนลาวส่งมานะคนไทยดูทุกคนลาวนะอันนี้นี่อคติส่วนตัวลายเกินไปนะอยากให้เบิ้งมุมมองกงกาวงคนลาวที่อยู่ในประเทศไทยแทบจ,จะหกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เขาฮัก,กคนไทยเพิ่คนไทยก็ฮักเขานะมีไผ่ดูทุก ก็เห็นแต่เพศทหารตั้งขึ้นมาได้กันปักปักปักปนะทหารลาวค่ะนะค่เยบอกเคยเขาข้างภายนะจริงที่เขบอกว่าคนลาวหันอยู่ในประเทศไทยนะที่ทางฝั่งไทยให้เบียกให้งานเขาให้เขามีชีวิตดีขึ้นให้เขามีเงินใช้มี เงินไปสร้างเงินซื้อรถไปซื้อที่ดินพ่อแม่เจ็บป่วยมามีเงินพาพ่อแม่ไปหงหมอนั่นคือเรื่องจริงนะถ้าเกิดบุบมีทางฟั่งไทยเนี่ยอ่าคนลาวหลายคนไสแห้งอยู่ในประเทศตัวเองแล้วนะเพราะว่ายังบางคนนี่เงินจบมาปรินยงปริญญาตีแต่ว่าไปปริญญาเนี่ยติดฝาเงินเล่นอยู่นะว่าจะอ,ออกมาเฮ็ดเบียยนะเฮ็ดเบียกถ้าเกิดบุบมีเงินซื้อจ้างเข้าไปจาาไเ,เจ้ากับบไร้เฮ็ดเบียกเจ้ากับบุมีเบียกเฮ็ดนะพ่อแม่เอา ให้เอานาห้องส่วนตะกา้าสัต์เลี้ยงควงควายขายเพื่อส่งเจ้าเฮียนจุดท้ายเจ้าเฮียนจบมาบ่มีเบียเ้ยเฮียนในประเทศตัวเองถ้าอยากเข้าเจ้าก็ต้องจ้างถ้าเผอิญพ่อแม่บ่มีเงินจ้างเขาให้เจ้าเจ้าก็ต้องไปเฮดเปี้ยงในฝั่งไทยตำรวจสั้นผูนน้อยทหารสั้นพูนน้อยนะพยาบาลคู่อาซานะเฮดเปี้ยงในประเทศตัวเองบพอ,อยู่พอกินเนะี่ยต้องเฮละเฮินออกไปเฮดเปี้ยงในฝั่งไทยทุกอย่างทางออกคือฝั่งไทยบม่มีทางฝั่งไทย คนลาวเซเวยอยู่ในประเทศตัวเองเจนให้มีการป้นจี้กันเกิดขึ้นย่างลงลายนะลายก็ซูเม,มอร์นี่อีกเพราะ่าคนตกเปียกตรงงานหลายด้ทุกคนต้องหาเลี้ยงปากท้องจ้าจิตเตุเบี้ยงอย่างละ่ะนาให้นานานไปจ้างลาให้ลานาแล้วแล้วนะยามเกี่ยวเข้าไปจ้างเกี่ยวเข้าแล้วแล้วเมื่อนึ่งเท่าไหร่เกี่ยวเข้ามันจ้างได้เบิดตเดือนมันก็บอกเลยนะสูงสุดมันกับอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เท่านั้นเบิดโคตา้า จ้างเกี่ยวเข้าแล้วจ้างดำนาเบิดแล้วนะเป็นกรรมกรอยู่ในประเทศตัวเองมือละเท่าไหร่นะเจ้าจะเอาแบบเดือนซนเดือนแบบนะเออมือกิน,ม,กนมือสา้องเป็นต้องไปฮอดเดือนหาเงินได้เมื่อน,นี่มเมื่ออื่นเบิดนะเงินเก็บเจ้าบ่มีเจ็บเป็นมารวมป่วยมาเจ้าเจเอวเงินใส่ไปหาหมอนะถ้าเจ้าไปเฮ็ดเวียงในฝั่งไทยเดือนหนึ่งของเจ้าหันอาจจะได้หกเจ็ดล้านของประเทศลาวหกเจ็ดล้านบางทีเจ้าเป็น ไปเป็นซองพอเมียนะ่ะสองคนได้ซิบไปลา้านเท่าเกิดว่าเจ้าเฮตโอทีมาเจ้ามีเงินเก็บมันชาไปลา้านมันทบครึ่งทางออกของคนลาวคือทางฝั่งไทยคนไทยฮักคนลาวคือบ้านพี่เมืองนอกอย่าสูกไปจองห้องบ่าเขาว่าเขาดูถูกลายคนที่อยู่ในประเทศไทยฮักประเทศไทยนะเพราะว่า เขาได้ไปสัมผนะัสนะชีวิตตัวจริงแนละ้วยุประเทศไทยเดินทางไปมาสะดวกยุทางประเทศไทยก็คือยุทางประเทศลรากินข้าวคือการข้าวเหนียวปลาเด็กมีข้าวสวยข้าวเหนียวคือกันอาหารการกินคือกันว่าจากกันหูเรื่องม่จําจเป็นต้องใส่ล่ามแปลนะบ่จําจเป็นต้องไปย่านว่าอา่าน just no okay ใส่กันนะบ่จําจเป็นต้อง speak English หรือว่าอา่อานอา่าเวียดนามอะไรอย่างใส่กันบ่จําจเป็นต้องมีพวกนั้นนะเมาภาษาเราไอ้นะ้อง ว่าจากกันหู้เรื่องถ้าเจ้าบบมักบพอใจนะเจ้าไปหาเบิ้งซ่องเทนให้เจ้าสบายหูสบายตานี่ทุกเมื่อนี่มันมีหลายรายการนะมีรายการที่ปุ๊กฟังเลี่ยงซัดหรือว่ามีรายการที่เลี้ยงปลามีรายการที่เขานําเสนอเรื่องราวหลายต่างๆหรือว่าเจ้าไปเบื้งรายการที่เขาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายบางทีเขายังมีประโยชน์กับเจ้าหลายอยู่นะถ้ามาเบิ้งซ่องค่อยเลยนะเจ้าบสบายใจ การที่เจ้าจะมาเอิ้นเขาว่าเป็นคนขายซาดเป็นกระบัดค่อยถามเจ้าคืนว่าขายซาดคืออย่างนะถ้าค่อยขายซาดในค่อยมีคลือหาดยู่แล้วนะค่อยไปซื้อคลือหาดย่างใหญ่ค่อยจะเงินไปฝากธนาคารก็จะไปอ่าเที่ยวทั่วรอบโลกเลยค่อยประจําเป็นต้องมาเบ้าไว้แปบบ๊บๆ,ๆอยู่แนวนี้นะถ้าค่อยเป็นกระบนี่หู้วววกระบุคืออย่างนะกระบนุนี่ต้องเป็นคนที่ส่งสารให้คนที่จะมาป้นเอาประเทศ ลาวนั่นนะซึ่ง่อยในโบเมน่นใดนะและไผ่จิมาป้้นประเทศลาวเอาบันนี้เี่นหลายๆอ่านหนังสือหลายๆจะให้สมองเจ้าหันพัฒนามีความหู้หลายขึ้นนะคนนะโบเฮียนหู้บพัฒนากระซิงเงิกเป็นสิน่นะ่ะนะอันนี้เขาบอกเลยว่าจงเงิกใดนะเจ้าจิปไปอากาตีบอกว่าเออเขาบุดรี าทางฟัง่งเราว่าต้องเป็นต้องไปเข้าข้างเขาเสียนะมันก็ต้องเบิงเรื่องนะว่าเขาเว้าถึงเรื่องเนี้ยนะม,มันม่นจะเอาไปเมารวมทั้งเบิดรวมทั้งเบิดทั้งมวลมันกับว่าได้ยังนะมัวจะนั่งอคติอยู่นั่นเจ้าก,กระไซแห้งอยู่ในประเทศเรานั่นนะทุกงมืดในเบิงนะการทักษาอยู่ในประเทศไทยนะนะการนำทั้งหลายนี่ไปเบิงไหมแถวอุดร เอกกูโดนแถวหงหมอทางอีสานลดการนำทางฝั่งลาวเข้าไปฮักษาบากักหลายๆแต่ละเมื่อจอดเรียมอําลามเดี๋ยวนะทางออกของลาวหลายคนค,คือทางประเทศไทยนะอย่าไปใส่ใจว่าเขาจะบูรี่หรือว่าบูดีเสื้อมาทางฝั่งไทยนะคะคนที่เขาดีมาเขาก็ดีครับถ้าบขดีเขาก็บูรี่ครับเท่านั้นแหละนะบูรี่เขาก้อนแลวก็เขาก็บูรีครับนะ ถ้าจะเห็นบ่พอใจลุกขึ้นเบ้ารถมีปัญญาเฮ็ดนะถ้ามาฟังซ่องค่อยล้วมาเอิ้นค่อยกับบทนี้ค่อยถามคืนล้วบอนฮู้จัากันตอบค่อยนี้ค่อยอยากบอกแกไปคาบเกือบเล่นอยู่คันเมาความจริงไปเ็ให้พวกบึกพวกนี้ดิน้นนะบ่ามากักบ่ามักความจริงนะบามานะ่มักเขานะมักเบื้องหนังไทยมักใส่เงินบาทเห็นเงิน,เง,นเงินบาทนี่ตาโตตาตีตตต้ใส่นะ เบ <centro> ิ้งต <X> ัวอย่างนี่ค่อยนี่นะมีคนฮักแล้วก็มีคนสังนะอาจจะทึกใจคนไทยหลายคนอาจจะโบทึกใจคนไทยหลายคนอาจจะทึกใจคนล่าหลายคนแล้วก็อาจจะโบทึกใจคนล่าหลายคนจะค่อยกระ่วยโบได้เพราะนั่นเป็นปัญหาของพวกเขานะถ้าเกิดเขาโบมาค่อยนะถ้าเกิดเขามาค่อยเขาก็ครอบใจรทะนั่นนะก็จะฮักเขานะ เพราะว่าเขากระดีมาดินะง่าย